คุณอยากมีความสุขในชีวิตหรือเปล่าคะ ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณควรเลิกทำสามสิ่งนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณควรเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ การที่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่ละคนเนี่ยมันมีพื้นฐานที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำนะคะ คือสามารถเปรียบเทียบตัวคุณเอง วันนี้กับเมื่อวาน หรือว่าเปรียบเทียบวันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะ ว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างไรได้บ้าง อย่างที่สองค่ะ ไม่ควรคาดหวังตัวเองกับคนอื่นค่ะ อย่าคาดหวังเลยค่ะว่าจะให้คนอื่นนั้นมาทำอะไรให้กับคุณค่ะ แต่คุณสามารถที่จะคาดหวังตัวเองได้ว่าตัวเองนั้นทำสิ่งต่างๆเนี่ยดีเต็มที่แล้วหรือยังค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ไม่ควรตัดสินคนอื่นค่ะ เวลาที่คุณเห็นใครทำอะไรก็ตามค่ะ มันอาจจะเป็นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรตัดสินว่าคนคนนั้นเป็นแบบนี้ หรือว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นคนแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่เลยนะคะ และถ้าคุณสามารถหยุดทำสามสิ่งนี้ได้ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดติดตาม Learning Hub Thailand และแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆคุณด้วยนะคะ